สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ review ของเล่นวันนี้นะครับเพื่อนๆเคยเดินไปตามห้างแล้วเจอคนเล่นเกมตีตุ่นอยู่ไหมครับปุ๊ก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 ขึ้นมาอย่างนั้นนึกออกใช่ไหมต้องบอกเลยว่าเครื่องเล่นตีตุ่นเนี่ยเป็นของเล่นที่โบราณโบราณมากนะครับเนี่ยสมัยยุค แปดสิบ เก้าสิบ นู่นเลยสมัยแบบพ่อแม่เราเลยนะครับแต่ผมอยากจะบอกว่าของที่ผมเอามา review ในวันนี้ครับเครื่องตีตุ่นตัวนั้นจะมาในรูปแบบของของเล่นพกพาครับเล็กกระจิกนิดพกไปเล่นได้ทุกที่ครับ What โอ้ ว้าว ฮ่าฮ่า Infinity ใครไม่เคยเล่นต้องบอกเลยว่าเฉยเฉยเฉยมากขนาดพ่อแม่ผมไม่เคยเล่นเลยอะคิดดูดิ <laughs> หยอกหยอกหยอกคือมันก็เป็นของเล่นแบบค่อนข้างโบราณนะสมัยนี้อาจจะหาเล่นยากหน่อยหนึ่งตอนนี้ที่มีอย่างมากก็แค่ในห้างและตอนนี้บ้านเราก็มีโควิดอีกแต่ไปห้างอะไรก็คงจะลำบากอะเนาะแต่ปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปทันทีครับเพราะวันนี้ผมได้ของเล่นชิ้นใหม่ล่าสุดมาครับให้ดูแพรมๆก่อน รับปุ๊บ เห็นไหมครับคือมันเล็กขนาดแบบประมาณฝ่ามือเล็กกว่าฝ่ามืออยู่ในอุ้งมือแค่นี้เองอะนะครับอยากรู้ไหมล่ะว่าเป็นยังไง <laughs> เพิ่งซื้อมาเมื่อกี้ผมยังไม่ได้ลองเล่นเหมือนกันนะเรามาลองดูกันดีกว่าครับว่ามันหน้าตาเป็นยังไงเล่นยังไงผมไม่รู้เลยเลยเห็นปุ๊บซื้อปั๊บเลยครับมาดูกันพร้อมหรือยังครับและ นี่ครับโอ้ โห ดูดิเล็กมากจริงๆนะครับให้ดูใหม่เทียบกับฝ่ามือใหม่เมื่อกี้จะไม่ชัดดูครับอยู่ในอุ้งมือเท่านั้นครับนี่ดูครับ Guess where I am ครับก็ตีตุ่นนี่แหละพูดง่ายๆเนาะจากหน้าตาตรงนี้ก็น่าเป็นก็น่าจะตุ่นนะคิดว่านะเป็นตัวตุ่นคือมันเป็นระบบค่อนข้างจะเป็นสมัยใหม่หน่อยนะครับจะไม่ได้เป็นแบบโบราณที่แบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะตอนนี้เท่าที่ผมดูคิดว่าน่าจะเป็นแสงนะครับเนี่ยมีเล่นมีหยุดมีเปิดปิดเครื่องเห็นไหมครับตรงนี้น่าจะเป็นแบบระบบปุ่มกดปุ่มกดปุ่มกดหมดเลยอ่ะเพราะว่าเอ่อตอนที่ซื้อมามีแค่นี้นะครับไม่ได้ว่ามีตัวไม้มาให้เรามาตีตีอะไรอย่างนี้ครับน่าจะเป็นไฟขึ้นแล้วก็กดนะเดานะครับยังไม่รู้เหมือนกันมันก็มีแค่สองทางที่เป็นไปได้แหละไม่ไฟขึ้นแล้วกดก็เป็นแบบว่าตัวตุ่นเนี่ยกระเด้งขึ้นมาแล้วก็กดลงไปนะครับแต่จากนี้นี่มันกดลงไป น่าจะเป็นไฟนะผมว่าเพราะมันแบบเด้งขึ้นแค่นี้มันอาจจะไม่มากขึ้นกว่านี้นะคิดว่าอ่ะไม่รู้ไม่รู้เห็นไหมครับบอกแล้วนี่ใหม่ล่าสุดจริงๆครับใหม่สดๆจริงๆเลยครับและนี่คือรายละเอียดสินค้าที่ผมซื้อมาตรงนี้ครับนี่ครับถ้าเพื่อนอยากซื้อบ้างก็ลิงก์ที่ใต้วิดีโอของผมได้เลยนะครับอ่ะมาเรามาเริ่มลองเล่นกันดูเลยครับก็อันนี้ครับเขาใส่ถ่านมาแล้วนะครับแต่เขาเอาเทปนี้ปิดไว้ก่อนนะครับเราก็ดึงออกครับเพื่อจะเริ่มใช้ได้ครับบั๊บนี่เรียบร้อยมาดูกันนะครับก็เปิดเครื่องก่อน อ๋อมันเปิดอยู่แล้ว นี่อีก เอา เอา ภาษาจีนเหรอ ชื่ออู ลิ่ว ชี เอา เอา อ๋อคือเลือกระดับความยากหรือเปล่าครับ นี่เหรอโอ้โห อ๋อคือกดเลย อะไรอ่ะงงครับเฮ้ย ฮะ ตาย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 คือเอาตรงนี้นะครับอันดับแรกเลยคือมันเป็นภาษาจีนครับงานงอกครับพอเป็นภาษาจีนเนี่ยเอ่อถ้าเราพอรู้ภาษาจีนก็พอได้อยู่ครับเมื่อกี้ที่เขาบอกอะตอนต้นที่ไฟขึ้นไล่เรียงมาเนี่ยน่าจะเป็นการเลือกระดับการเล่นหรือไม่ก็เลือกรูปแบบเกมสักอย่างหนึ่งนะครับก็คือเนี่ยว่าอีเออร์ซานซื่ออู่ลิ่วชีมีถึงเจ็ดนะครับที่ผมเลือกเป็นสามครับซานสามครับปุ๊บแล้วมันก็จะเป็นแบบที่เห็นนะผมไม่แน่ใจว่ามันต้องกดตรงไฟหรือต้องอะไรยังไงไม่รู้เลยนะครับงงมากเลยเนี่ยแล้วพอจบปุ๊บเมื่อกี้เขาคงมีบอกสกอร์มั้งแต่ผมฟังไม่ทันเพราะว่าเสียงมันค่อนข้างแตกก็มันฟังยากนิดนึงครับโอ้โอ้เอางามไส้อะไรครับเนี่ยเอาตอนนี้เรามาเริ่มกันใหม่ผมว่ามันเป็นโหมดหนึ่งเลเวลเจ็ดนะครับถ้าเป็นตีตุ่นธรรมดา basic เลยน่าจะอยู่ที่โหมดหนึ่งโหมดแรกสุดเลยนะครับมาเรามาลองเล่นกันดูสักหนึ่งตาละกันนะครับกับส่วนแรกสุดนี้ว่าเป็นยังไงมันจะนับคะแนนอะไรยังไงถูกต้องตรงหรือเปล่ามาดูกันนะครับ อันนี้กดปุ๊บมันจะเริ่มให้เลือกเนี่ยบทที่หนึ่งบทที่สองบทที่สามบทที่สี่บทที่ห้าเราบทหนึ่งก่อนเลยแล้วกันนะครับอ่ะ อ่ะก็บทหนึ่งปุ๊บ นี่ครับ อ่ะ นี่ครับหมอก็กดตามไฟสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบยี่สิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเอ้า ฟังดิ เฮ้ยอะไรอ่ะ คืออะไรครับงง มันบอกว่าอะไร R R E อะไรนี่ก็คือหมวดที่หนึ่งครับหมวด E แล้วก็จะสื่อสารเซอร์อะไรโอ้ฟังไม่ออกเลย <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ผมว่าคราวนี้เราเอาสักห้าครั้งก่อนเลยกันนะครับห้าแบบจริงคืออู่นะครับลองดูนะว่าเกิดจบที่ห้าแต้มจะเป็นอู่อย่างนั้นเลยจริงหรือเปล่าเอาฟังใหม่แล้วโอ้งงจริงเลยเอาใหม่มากดห้าทีพอนะครับ สองสามสี่ห้าโอเค กดผิดไป กดผิดเอา อ๋อไม่มีตอบด้วยเหรอคือมันเป็นเวลาหรือเปล่าครับหรือว่าไง เนี่ยกดผิดก็ไม่เป็นไร เนี่ยผมจะลองอ่าลองดูนะ เอออีอะไรอ่ะฟังไม่ออกเลยครับคือผมก็ไม่ได้รู้ภาษาจีนมากรู้แค่แบบอีเออทูริชิปาจิ๋วจือหนึ่งถึงสิบแค่นั้นนะครับบอกไอ้หนี่ฉันรักคุณแค่นั้นจบที่เหลือแบบไม่รู้อะไรเลยอ่ะแล้วที่เขาพูดเขาไม่เข้าใจเลยครับโอ้โหตาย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 ดูด้านหน้าเนี่ย Guess Where I am ก็เป็นภาษาอังกฤษอ้าวแต่พอมาข้างในเป็นภาษาจีนครับ ชีได้เจ็ดอ่าใช่ครับแสดงว่าอันนี้ครับคือผมไม่แน่ใจภาษาเขานะครับประมาณว่าเดี๋ยวเจอ E E แรกนี่ก็คือบอกว่าโหมดครับโหมดไหนหนึ่งสองเจ็ดก็คือโหมดที่หนึ่งนะครับแล้วก็สองคำไม่รู้ว่าหรือซานสักอย่างเนี่ยแปลว่าคะแนนแล้วก็อันหลังเลขตัวหลังสุดชีเมื่อกี้ก็คือว่าเจ็ด เจ็ดคะแนนครับอ่าโอเคอันนี้เก็ตละถ้างั้นเดี๋ยวเราโซโล่ยาวเลยผมลองดูเอาแค่โหมดแรกโหมดธรรมดานี้ก่อนเลยนะครับว่าถ้าผมเล่นโหมดธรรมดาเนี่ยผมจะทำได้สูงสุดกี่แต้มนะครับอ่ะฮ่ามาดูกันโอ้ยลำพังตอนแรกกว่าจะแกะออกว่าเขาพูดอะไรก็ยากนะครับอ่ามาทีนี้ลองเล่นกันดูนะครับมาดูกัน ลุย อ่าจบแล้วครับมา อูลิ่วใช่ไหมอูลิ่วก็คือห้าสิบหกหูเฮ้ยจริงเหรอที่ผมเล่นเมื่อกี้ถึงห้าสิบหกเลยเหรอครับเออคือจริงๆมันไม่ได้ใช้ภาษาที่ถูกต้องนะครับห้าสิบหกจริงๆต้องอู่ฉีลิ่วนะแต่นี่เขาอู่ลิ่วก็คือบอกเป็นตัวเลขติดๆกันมากกว่านะครับสมมติว่าเราได้หกสิบหกอย่างเงี้ยเขาคงใช้คำว่าลิ่วลิ่วไปเลยอย่างนี้นะครับถ้าได้สิบสองก็คงอีเอออะไรอย่างเงี้ยไม่น่าจะใช้แบบชื่อเอออะไรอย่างงี้นะคิดว่านะครับน่าจะเป็นประมาณนั้นนะเพราะมันเป็นระบบอัตโนมัติไงแล้วก็ราคาไม่ได้สูงไงมันก็เลยคงแบบด้อยลงมานิดนึงนะคุณภาพอาจจะไม่ได้ดีมากขนาดนั้นนะครับแต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็คือเล่นได้นะครับแต่รู้นะครับว่าวิธีเล่นก็เป็นแบบนี้นะครับไฟขึ้นกดแล้วก็รอฟังแต้มทีหลังนะครับอ่ะทีนี้เรามาไล่ดูกันเลยดีกว่าครับว่าทั้งเจ็ดหมวดเนี่ยมันเป็นอะไรแบบไหนบ้างนะครับอันนี้ตอนที่ผมสั่งซื้อมาในเว็บไซต์ไม่มีคู่มือบอกนะครับตอนของมาก็ไม่มีคู่มือบอกเช่นกันครับเพราะฉะนั้นทั้งเจ็ดหมวดตรงเนี้ยผมจะมองและตัดสินด้วยสายตาเอาเองนะครับมันอาจจะไม่ได้ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์นะนะแต่ก็จะพยายามดูแล้วกันถึงความแตกต่างของเจ็ดหมวดเนี่ยว่ามันมีอะไรบ้างนะครับมาเรามาดูกันครับอ่ะตรงนี้เรามาเริ่มใหม่ทั้งหมดเลยนะครับนี่เราปิดเครื่องอยู่เห็นไหมครับกดอะไรไม่ได้เลยเวลาเปิดเครื่องครับมันไม่มีไฟผมไม่แน่ใจว่าไฟเสียหรือว่าอะไรครับกดปุ๊บ อันนี้คือเปิดเครื่องแล้ว <laughs> สามารถกดได้แล้ว เห็นไหมนี่คือเริ่มนะครับ อ่ะเขาเริ่มตัวเขาแนะนำก่อนหมวดหนึ่งหมวดสองหมวดสาม อ่าเมื่อกี้ครั้งแรกคือหมวดหนึ่งแนะนำไปแล้วใช่ไหมครับคราวนี้เรามาแนะนำหมวดสองเลยดีกว่านะครับมาลองดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับอ่ะเลือกหมวดสองครับ เออหมวดที่สองก็คือเร็วขึ้นนิดนึงจากหมวดแรกนะครับไปดูหมวดที่สามครับ อ๋อคืออันเนี้ยผิดไม่ได้หมวดที่สามถ้าผิดปุ๊บจบเกมเลยอย่างหมวดแรกอะมันผิดมันก็ไม่เป็นไรไปต่อนะครับแต่หมวดนี้ถ้าผิดคือจบเกมนะครับช่างมันดูหมวดที่สี่ต่อแล้วกันนะครับมาหมวดที่สี่นะครับ ดูที่ว่าเป็นไง อืม ไม่แน่ใจเหมือนกันตรงนี้ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับไปดูหมวดห้าต่อแล้วกัน <laughs> โอ้อะไรเนี่ยมันเป็นของที่งงมากเลยเอาไปหมวดห้านะครับมาดู อ๋อเป็นสองอันเลยโอ้ ซานเลี้ยวสามหกเลยเหรอโอ้เอาดูหมวดที่หกนะครับเอาไปเรื่อยๆมา เอาจบเลยจัง ริ้วแค่หกเอง <laughs> มันน่าจะมีจำกัดอยู่ว่าผิดได้กี่ครั้งอะผมไม่แน่ใจนะครับว่าสาม สี่หรือห้าประมาณนี้นะแต่ว่าไม่ใช่ครั้งสองครั้งสามครั้งแน่นอนนะครับน่าจะสี่หรือห้าครั้งได้นะครับงั้นลองดูหมวดสุดท้ายครับหมวดที่เจ็ดนะครับมา ดู คือโอ้หมวดเจ็ดเร็วมากไม่ทันเลยเห็นไหมครับคืออูอะไรอ่ะสี่ห้าเลยเหรอเฮ้ยเออไม่รู้งูโหแต่เร็วมากหมวดที่เจ็ดเร็วมากถ้างั้นผมดูแล้วนะครับหนึ่งถึงเจ็ดน่าจะอยู่ที่ความเร็วนะครับความเร็วไล่ขึ้นมาเรื่อยๆครับและเริ่มตั้งแต่ระดับห้าครับจะมีสองปุ่มพร้อมกันขึ้นมาเท่านั้นเองครับอ่าเนี่ยครับโอเคการเล่นของชิ้นนี้นะครับเป็นแบบนี้นะครับก็อาจจะงงๆนิดนึงครับกับภาษากับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมเจอก็คือถ้าเราจะเปลี่ยนโหมดต้องปิดเครื่องเปิดใหม่ก่อนนะครับถ้าเกิดเราเล่นโหมดนี้อยู่ปุ๊บเล่นจบไป แล้วกดเล่นต่อปุ๊บมันจะเลือกโหมดไม่ได้ครับมันจะอยู่ในโหมดเดิมไปเลยครับเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนโหมดต้องกดปิดเครื่องใหม่ก่อนทีหนึ่งนะครับแล้วเปิดเครื่องใหม่ถึงจะเลือกโหมดใหม่อีกทีครับโอ้หลายขั้นตอนจริงๆเลยอ่ะแต่นี่นะครับก็คือวิธีการเล่นทั้งหมดของเขานะครับกับตัวตุ่นคลายเครียดครับเนี่ยแหละครับก็เป็นของเล่นสุดเฟี้ยวที่ผมมาแนะนำในวันนี้นะครับคือมันก็อาจจะแบบงงๆกับภาษาจีนนิดนึงครับแต่ถ้าเล่นไปเดี๋ยวก็ได้ครับเดี๋ยวก็ชินนะครับก็มันดีอย่างนึงตรงที่มันมีเนี่ยเป็นพวงกุญแจใช่ไหมเราสามารถห้อยไปทุกที่เลยห้อยติดกระเป๋าเราตรงไหนก็ได้ครับสามารถหยิบไปได้ทุกเวลาหรือไม่ก็ใส่กระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกงก็ได้เนี่ยกระเป๋าเสื้อใส่ได้เห็นไหมเพราะมันเล็กกระจิ๋วหลิวเลยเห็นนะพกพาสะดวกนะครับเป็นแบบเหมาะสำหรับพกพาเป็นอย่างยิ่งครับเหมือนเวลาเรานัดเพื่อนแล้วไปก่อนเวลาเงี้ยก็หยิบนั่งเล่นรอได้อะไรประมาณนี้นะครับอย่างน้อยก็ทำให้เราออกมาจากสมาร์ทโฟนได้แป๊บหนึ่งก็ยังดีอ่ะเนาะแล้วราคามันก็ไม่ได้แพงไงครับสามสิบเก้าบาทครับเผลอๆถูกกว่าพวงกุญแจบางอันอีกนะครับมีติดไว้ขำๆไม่เสียหายนะครับกับของเล่นชิ้นนี้ตัวตุ่นคลายเครียดครับ วิดีโอนี้มีเท่านี้แหละครับรอติดตามนะครับว่าครั้งหน้าผมจะหาของเล่นสุดเฟี้ยวอะไรมาแนะนำเพื่อนๆอีกนะครับโลกเรานี่มีของเล่นเยอะแยะมากมายรอให้เรามาค้นหาค้นพบค้นเจอและเอาไปเล่นนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งข้างๆนะครับเพื่อนๆจะไม่มีวันพลาดสักวิดีโอของผมเลยครับ วันนี้ขอตัวไปเล่นต่อก่อนนะครับต้องเอาให้ได้ต้องทำแต้มสูงสุด หนึ่งพัน แต้ม <laughs> นี่ก็เวอร์ไปนะครับสวัสดีครับ